รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของประชาชนจากการใช้สาธารณูปโภคพื้นฐานอย่างเพียงพอและทั่วถึง ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า น้ำประปา ถือเป็นความภาคภูมิใจของหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ที่คอยดูแลคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวไทยทุกคน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.และการประปาส่วนภูมิภาคหรือกปภ.ได้เล็งเห็นถึงปัญหาการขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเหนือคลอง ซึ่งระบบประปายังขยายเขตมาไม่ครอบคลุมพื้นที่ ทำให้ชาวบ้านจำเป็นต้องขุดสระเก็บน้ำจากแหล่งน้ำผิวดิน หรือใช้บ่อน้ำบาดาลแบบตื้น รวมถึงรถบรรทุกน้ำจากหน่วยงานราชการ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองขนาน ได้ขอสนับสนุนงบประมาณจากกฟผ.จำนวน สามสิบ ล้านบาท เพื่อก่อสร้างระบบประปาขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย ครัวเรือน แต่ระบบดังกล่าวสามารถรองรับความต้องการของชาวบ้านตำบลคลองขนานได้เพียงบางส่วนเท่านั้น และด้วยคุณภาพน้ำจากแหล่งน้ำที่นำมาใช้มีความกระด้างสูง ส่งผลให้มีค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงคุณภาพน้ำ และการบำรุงรักษาอุปกรณ์สูงตามไปด้วย กฟผ.จึงประสานขอความร่วมมือจากกปภ.เพื่อสำรวจออกแบบระบบประปาใหม่ให้ครอบคลุมพื้นที่ตำบลปกาไส ตำบลคลองขะเมา อำเภอเหนือคลองด้วย โดยกปภ.จำเป็นต้องออกแบบวางระบบท่อ โดยเดินท่อเมนด้านเดียวของถนน ในด้านที่ชุมชนหนาแน่น และสถานีติดตั้งเพิ่มแรงดัน จากตลาดเก่า อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ ความยาวประมาณ สี่สิบสาม กิโลเมตร ไปยังตำบลคลองขนาน สามร้อยเก้าสิบแปด ครัวเรือน และตำบลปกาไส หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ครัวเรือน สามารถจ่ายน้ำเพียงพอสำหรับ สี่พัน ครัวเรือน ใช้งบประมาณ แปดสิบ ล้านบาท และในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา กฟผ.และกปภ.ได้ร่วมกันพิจารณาดำเนินโครงการ ขยายระบบขยายเขตจำหน่ายน้ำประปา ให้ครอบคลุมพื้นที่ตำบลคลองขนาน ตำบลปกาไส ตำบลตลิ่งชัน และตำบลคลองขะเมา อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ โดยออกแบบก่อสร้างระบบจำหน่ายน้ำประปาจากอำเภอเมือง ไปยังอำเภอเหนือคลอง ด้วยท่อเมนขนาด สี่ร้อย มิลลิเมตร เก้า กิโลเมตร ขนาด สามร้อยสิบห้า มิลลิเมตร สิบสามจุดหก กิโลเมตร ขนาด สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร สิบห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตร ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร สิบสามจุดหก กิโลเมตร และขนาด หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร ยี่สิบเก้าจุดสาม กิโลเมตร รวมทั้งท่อแยกย่อยไปตามหมู่บ้าน ความยาวท่อรวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบสอง กิโลเมตร สามารถจ่ายน้ำประปาให้ประชาชนได้ถึง หนึ่งหมื่น ครัวเรือน ผลิตน้ำประปาได้ หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ซึ่งเพียงพอสำหรับประชาชนที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตได้อีก หกพัน ราย ใช้งบประมาณการก่อสร้างประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท โดยใช้งบประมาณจากกฟผ.ประมาณ แปดสิบ ล้านบาท และกปภ.สี่สิบสอง ล้านบาท ความร่วมมือระหว่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและการประปาส่วนภูมิภาคในครั้งนี้ เป็นความร่วมมือที่มุ่งหวังจะบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนชาวจังหวัดกระบี่ ได้ใช้น้ำประปาที่มีคุณภาพเพื่อการอุปโภคบริโภคอย่างทั่วถึง ซึ่งตอบสนองวิสัยทัศน์ของทั้งสองหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในการดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีอย่างยั่งยืน